สวัสดีครับ ก็กลับมากับช่อง Joe Secret Channel นะครับ กับรายการ Rewind the Review นะครับ วันนี้ก็จะมา rewind Product ชิ้นหนึ่งของผมนะครับ ที่มีความแปลกประหลาด แล้วก็ ตอนนั้นก็แบบมานั่งนึกดูก็นะ ทำไปได้เหมือนกันนะครับ คือคิดไปได้อะจริงๆก็ออกมา ก็น่าสนใจแล้วก็เป็นจริงๆมันเป็น figure นะในกล่องนี้เป็น figure 4 นิ้ว เป็น handmade ทั้งหมดนะครับ ก็ทั้งกล่องทั้งตัว figure ตัวอุปกรณ์อะไรก็จะเป็นการแบบไปหาอุปกรณ์มาดัดแปลงนะแล้วก็เป็น handmade ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ตัวสายคาดกล่องนี่ก็จะเป็นปริ้นบนกระดาษไข สีส้มนะครับ ก็จะเห็น character แชมพูจากเรื่องศูนย์ นะครับอันนี้เป็น figure จากเรื่องศูนย์นะครับ ก็ ดูลางๆตรงนี้นะครับ กล่องนี้ก็ผลิตทั้งหมด7ชิ้นนะครับ7กล่อง นะครับเท่าที่ทำไหวตอนนั้นก็ออกมาได้7กล่อง แล้วผมก็เก็บไว้1กล่อง นะครับ แล้วก็ชุดนี้มันจะเป็นชุดที่ตอนนั้นผมตั้งชื่อว่า HMF นะครับ เป็นซีรีส์แบบ figure handmade นะครับแบบประดิษฐ์เอง ตัวที่2แล้วนะครับ ตัวแรกนี่จะเป็นโจที่เป็นชุดผ้านะครับ อันนั้นก็แสดงในนิทรรศการครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอามา review ให้ดูในเทปต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว เดี๋ยวนะ ละ โอเคอันนี้จะเป็นเครดิตนะข้างๆก็จะมีแค่7กล่องนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นะครับอันนี้จะเป็น ตัวแถบค่าด้านหลังนะข้างในก็จะเห็นว่าจะมี figure ตัวแชมพูอยู่ตัวหนึ่ง กับพี่ตุ๊กตาหมี นะครับจากเรื่องศูนย์ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขา ตัวติดกันนะแผ่นหลังติดกันแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน นะครับ แล้วก็จะมี booklet เล่มหนึ่ง นะครับแล้ว มีกระดุมมาให้เปลี่ยน นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ warning อะไรก็ว่าไปนะ7ชิ้นโดยชิ้นที่ผมเก็บไว้เนี่ยจะเป็น นะครับหมายเลข4หมายเลข4เนาะ โอเคสีทอง เขียนไว้เนาะ จริงๆกล่องนี้ผมว่าอันนี้มันปี 2007ใช่ไหมตอนนี้มันปี โอ้โห 2022ครับก็10 กว่าปี ไม่ใช่สิ20 กว่าปีแล้วนะโอ้โห เก่าแก่มากนะครับก็ไม่เคยเปิดอีกเลย นะครับไม่เคยเปิดอีกเลยก็เดี๋ยววันนี้จะมา review ไปด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการ unbox อีกครั้งนะครับในรอบแบบ โอ้โห 20 ปีนะครับเกือบ 20 ปีไม่ถึงหรอกนะไม่ถึง <laughs> คำนวณเลขไม่ถูกแล้วนะครับ ก็โอ้โหเนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นเทป unboxing อีกเทปหนึ่งนะครับ โอเคนี่ตัวกล่องเนี่ยก็เป็นกล่องสำเร็จรูปนะครับจากร้านที่ไปหาซื้อมาที่ให้ขนาดมันเหมาะสมกับตัว product ครับที่เหลือก็จะเป็นการ print เลเซอร์ปริ้นอะไรบนกระดาษ handmade เท่าที่ทำได้ นะครับ เนี่ยตัวสติกเกอร์สีเงินนี่ก็เป็นการปริ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง unbox เลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ผลิตขึ้นเพื่อไป วางจำหน่ายอยู่ในงานนิทรรศการ character ครั้งหนึ่ง นะครับจำได้ว่าจัดที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนี่แหละ นะครับแล้วก็ หมดภายในเวลารวดเร็วด้วยเพราะมันมีจำนวนน้อยนะครับแล้วตอนนั้นก็ คือมีนักสะสมมีอะไรที่สนใจอยู่พอสมควร นะครับก็เนี่ยสติกเกอร์นี่ก็จะเป็น pattern นะครับจากเรื่องศูนย์นะครับ แล้วก็ผมปริ้นบนสติกเกอร์สีเงินนะครับก็ ยังดีอยู่นะครับ background มันจะเริ่มเสื่อมๆบ้างแต่ก็ ยังเกาะดีอยู่นะครับ อันนี้มี ปั๊มนูนนิดหน่อยแต่นี่ไม่เกี่ยวกับตัวนะครับ ตัวงานนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนยี่ห้อนะครับเหมือนยี่ห้อ นะครับร้านข้างหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินจากเรื่องศูนย์เหมือนกัน นะครับเนี่ยก็จะเป็นเลเซอร์จับดูก็จะรู้สึกถึงความเป็นเลเซอร์ปริ้นได้นะครับตัวกาวก็เริ่ม หลุดๆบ้างนะครับ อันนี้มีเลอะนิดหน่อย นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาลองแกะดูกันนะครับเอาไว้นี้ดีกว่า มาเปิดครั้งแรกในรอบ เกือบ20 ปีครับ โอ้โห นะครับนี่ อ้าวกลับหัวซะงั้นแม่ โอ้โหนี่ไม่ได้เปิดนานมากนะครับ หลายคนจะงงว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรนะเพราะผมทำ อะไรเนี่ยจริงๆทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ทำตุ๊กตาขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับมันเป็นการ modify นะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะครับจริงๆมันจะมีตัวล็อกอยู่ นะครับ มันน่าจะเริ่มเสื่อมๆบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตโอเค โอเค นะครับ มาดูที่ ตัวชมพูก่อนนะครับชมพูนี่ก็จะเป็นจริงๆก็คือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะครับที่ซื้อที่ เดินหาซื้ออยู่ที่สำเพ็งนะครับก็จะเป็นตุ๊กตา ขยับได้ผมก็ให้ หาให้ ขนาดสัดส่วนมันกำลังดีแล้วก็ ตรงผมเนี่ยผมก็ มาผูกเองนะครับผูกเองให้มัน ตรงตาม character นะครับ แล้วก็ชุดเนี่ยผมตัดเองนะครับ อันนี้ก็สังเกตรอยเย็บก็จะ <laughs> คือผมก็ไม่เย็บผ้าบ่อยนะครับก็คือพอเย็บได้นะครับก็จะมีความแบบเละๆหน่อยแต่ว่า ตามการ์ตูนลายเส้นตรงรอยเย็บเนี่ยมันก็จะถือว่ามันก็ไม่เย็บเนียบอยู่แล้วนะครับ ข้างล่างนี่ก็เย็บเนียบนิดหนึ่ง ครับอันนี้ก็เย็บเองทั้งหมด นะครับแล้วก็เมื่อกี้ตัวฟังก์ชันที่มันอยู่ติดกับกล่องเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเวลโครนะครับหรือเป็นตีนตุ๊กแก นะครับแล้วก็มีกระดุมนี่ก็ดีไซน์ให้เป็น2สี นะครับ แต่ตัวเวลโครเนี่ยมันจะเป็นกิมมิคของเรื่องนี้คือจริงๆแล้วตัวละครแชมพูเนี่ยที่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแผ่นหลังที่ถูกเชื่อมติดกับตุ๊กตาหมี ซึ่งก็เป็นอีก character หนึ่ง นะครับชื่อว่า พี่หมีนั่นแหละนะครับแล้วก็ ผมก็ติดตัวเวลโครไปที่กล่องด้วยอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตัว อันนี้เป็นกระดุมแถมนะครับ เวลาเอา character เก็บเข้ากล่องเนี่ยนะครับก็คือเอาเวลโครเนี่ยติดลงไปมันก็จะอยู่ เนี่ย ตั้งโชว์ได้ไม่หลุด นะครับไม่หลุดเนาะนะครับ แต่ว่าพอแกะออกมานะครับพอแกะเวลโครออกมามันก็จะเป็นฟังก์ชันที่เอามาติดกับตุ๊กตาหมีได้ครับตุ๊กตาหมีนี่ก็หามานะครับผมไม่ได้เย็บทั้งตัว ก็หาเดินหาอยู่นานเหมือนกันนะจำได้ว่าตุ๊กตาหมีเนี่ย หาอยู่หลายที่ หลายห้างนะครับ แล้วสุดท้ายน่าจะมาได้ในห้างนะครับคืออยากจะได้ตุ๊กตาหมีที่มันดูเป็นดีไซน์ธรรมดาแหละนะครับที่มันเรียบที่สุดแล้วผมก็มาเย็บนะที่เป็นด้ายสีดำนี่คือผมเย็บเข้าไปนะครับ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันตัวมันเล็กแล้วก็ผ้ามันหนาเหมือนกันเอาเข้าจริงแล้วนะครับ ผมก็เย็บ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 เข้าไปให้มันเป็นรอยเย็บ ให้ใกล้เคียงกับการ์ตูนนะให้รู้สึกว่ามันเป็น character ในการ์ตูน แล้วข้างหลังก็จะมีเวลโครเหมือนกัน นะครับเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะ ติดเข้าไปได้อย่างนี้ นะครับมันก็จะเป็น character ที่ตรงตามเรื่องนะครับอย่างนี้ นะครับคือใครอ่านศูนย์ก็น่าจะพอนึกออกนะครับ character นะอันนี้ผมเริ่มยุ่งแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ นั่นนะแต่ตอนทำก็แบบพยายามเก็บให้เนี้ยบนะครับแล้วก็ เนี้ยบอยู่แล้วมันเป็น handmade อ่ะผมคิดว่าแต่ละกล่องก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับในแง่รายละเอียดบางอย่าง แต่ว่าหลักๆจะเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด ทั้ง7กล่อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคแล้วก็ดึงได้นะครับแล้วตัวหมีนี่ก็คือติดไปกล่องได้เช่นกันนะครับก็จะเป็นเวลโครอีกจุดหนึ่ง ติดกลับไปแล้วก็จะเป็น อย่างนี้นะครับมันก็จะอยู่ เนี่ยก็จะอยู่นะครับจะไม่หลุดไปไหนก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันของกล่องนะครับ โอเค แกะออกมานะครับ แต่ตอนนั้น มันนานแล้ว ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมพอติดแล้ว รูปข้างหลังในกล่องนี่มันถึง หันไปทางนี้เนาะ จริงๆมันน่าจะหันไปทางนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้หรือ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะมันก็คิดว่าเป็นความตั้งใจตอนนั้นมากกว่า แต่พอมาดูตอนนี้ก็แปลกๆเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ดึงไม่ได้แล้วได้ติดกาวสองหน้าไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้างในเนี่ยเป็นปริ้นท์บนกระดาษสีส้มนะครับแล้วก็มีตัวเป็นพลาสติกรอง ชั้นหนึ่ง เพื่อให้มันดูแบบหรูหราขึ้นแล้วก็ ทำให้ตัว ตุ๊กตามันไม่ไปเสียดสีกับตัวข้างหลังซึ่งมันเป็น laser print นะครับ มันมีโอกาสที่จะมีคราบดำๆหลุดออกมานะครับตัวกล่องก็ประมาณนี้ เนาะโอเค อ่ะก็เดี๋ยวลองเก็บกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ไม่ได้เปิดมา10 กว่าปีก็มาเปิดก็ยัง คุณภาพดีอยู่นะก็แปลว่า อีก6ท่านที่ซื้อไปนะครับ ก็น่าจะยังอยู่ในสภาพที่ดี นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามดูเทปนี้ก็ประมาณนี้แหละเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไร ให้ดูมากนักนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับนักสะสมอีก6ท่านนะครับที่ซื้อตัว box set figure 4 นิ้ว ของศูนย์อันนี้ไปแล้วก็ถือเป็น product แปลกๆชิ้นหนึ่งที่ผมเคยทำออกมานะครับอันนี้ โอเค ตัว belt นะครับตัวเนี้ยที่มันหุ้มแจ็คเก็ตนี่ก็เริ่ม สภาพเริ่มไปตามกาลเวลานะครับเพราะมันก็เป็นกระดาษไขนะครับความ เสื่อมจากความร้อนแล้วก็ตามสภาพนะครับโอเค ข้างหลังมันติดสติ๊กเกอร์หนึ่งโอเคอ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้คือที่ดีไซน์คือจะให้มันอยู่ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ นะครับครึ่งหนึ่งของโลโก้แล้วก็วาง ไปนะครับ ประมาณนี้ดูด้านในก็ได้ นะครับอ่ะก็ขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวฝากถ้าชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อาจจะแนะนำเพื่อนๆให้มา ดูนะครับ Channel เผื่อมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็ขอบคุณครับเดี๋ยว เจอกันใหม่เทปหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ